สวัสดีครับ ในที่สุดผมก็ได้ครับ นะครับพิน ทำงานนำ YouTube เขาให้เงิน จักซื้อหน่อยได้หลายกะมึงเอาเด้อติดตามติชมเด้อนี่แหละผมจะแกะให้มึง แกะมาแล้วนี่ สีปุ๊บ นี่ อันนี้เป็นรหัสนี่รหัสนี่เขาต้องกรอกให้ได้ พยายามกรอก แยกเกิน3เทียนี่ตัวนี้นี่รหัสพินนี่เขาก็จะเขียนบอกอยู่นี่ นี่นะ โอ้กล่องผมมันไล่เนาะครับน้องพี่น้องนี่ แล้วก็เฮ็ดตามขั้นตอนนี้ครับพี่น้องนี่ ขั้นตอนนี้ปุ๊บอ่านข้อ2ข้อ3ข้อ4นี่แหละ เขาก็กรอกรหัสพิน ใส่ในอันโทรศัพท์มันล่ะที่เขาเฮ็ดนั่นล่ะนี่ แหละนี่แหละนี่กรอกนั่นนี่แหละ YYW นี่แหละพี่น้อง นี่เนี่ยกรอกตัวนี้นะ นี่กรอกตัวนี้นี่รหัสนี่เขาให้กรอก อันนี้รหัสผมได้อ่ะมึงเด้อผมจะลองเห็นในมึง มันนี่ผมเดียว นี่แหละครับธกส.ก่อนอื่นเขากรอกนี่ เขาจะเขียนเอาภาษาอังกฤษนี่ เขียนตามนี้แหละธนาคารเพื่อการเกษตรเงี้ยกบาไปนี่แหละตามนี้แต่เป็นภาษาอังกฤษ ข้อที่2เขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็หมายเลขเขียน2เทียอ่ะผมเขียนในเมืองเด้อ เปิดโทรศัพท์ โทรศัพท์สารเนี่ยพี่น้อง เปิดเน็ตด้วยป่ะ เปิดแล้ว นี่พอแต่เขา Google นี่ เขาตัวนี้ก่อนนี่เขาตัวนี้ จึ๊กมันจะมาหนานี่ จึ๊กค้นหา วันนี้เขาต้องเขียน3เทีย นี่มันขึ้น Google แล้ว เอา Google เอาก่อนนี่ขึ้น Google แล้วเขาก็ต้องเขียนต่ออีก วันนี้เขาต้องเขียนอีกอย่างกะ select บ่ A D A D A D S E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  N N นี่ขึ้นตัวนี้เอาตัวนี้ นี่มันได้ขึ้นมาหนานี่ หนานี้เขาก็ต้องเข้า หน้า select check ก็เลยนะ เข้าหน้านี่บ่ ถ่ายเล็กน้อย เข้าหน้านี้แหละ นี่มันสิมาหน้านี่พี่น้อง นี่กันมาหน้านี่ นี่มาหน้านี่หรือเป็นหน้านี่ หน้านี่หรือเป็นหน้านี่ อันนี้เขาก็มากดตัวนี้อีกตัวสามขีดนี่กดปุ๊บ นี่มันเข้าหน้านี่ วันนี้เขามากดมองชำระเงินตัวนี้ปุ๊บ นี่มันเข้ามาหน้านี่อีกทีนึง นี่เขาในนี่อันนี้ได้ผมได้ซ้ำนี่แหละ นี่ธุรกรรมดู แบบนี้เขาเขียนไว้นี่วิธีจัดการชำระเงินนี่กดตัวนี้อีกแล้วพี่น้อง จึ๊ก ชำระเงิน นี่ อันแรกนี่อันนี้ผมกรอกไปแล้วล่ะผมจะบอกวิธี อันนี้ อันแรกนี่ อันนี้ซื้อธนาคาร อันนี้ซื้อเฮาซื้อไอ้ซื้อเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นธนาคารอันนี้ต้องไปขอรหัสธนาคารด้วยครับพี่น้องตัวนี้ ล็อกนี่ขอรหัสธนาคารนี่ตัวนี้หมายเลขบัญชี หมายเลขบัญชีเฮ็ดสองเทีย แล้วก็มาเขียนตัวนี้อันนี้ผมเขียนแล้วก็กดบันทึก เดี๋ยวก็กดบันทึกได้พี่น้องกันไม่อย่าลืมกดบันทึกกันกดบันทึกมันบันทึกอันนี้ตัวเขามาติดตัวนี้ก่อน แต่ว่าผมกรอกกันละ นี่เขาเฮ็ดจังซี่ตามขั้นตอนนี้ อันนี้ชื่อบัญชีเฮา อันนี้ชื่อธนาคารเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อเฮาก็เป็นอันนี้ชื่อแรกนี่เป็นชื่อเฮาเด้พี่น้องชื่อเฮาเป็นภาษาอังกฤษอันที่สองก็ชื่อธนาคารก็เป็นภาษาอังกฤษอันนี้เฮาต้องไปขอรหัสธนาคาร เขาต้องไปขอเขาเอาตัวนี้ไปยืนยันผมบอกเขาตัวนี้ว่าได้เพราะว่ามันเกี่ยวกับระบบการเงินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็หมายเลขบัญชีที่ผมบอกอะหมายเลขบัญชีกดสองเทียนี่ขีดสองเทียนี่ เฮ็ดสองเทีย นี่หมายเลขบัญชีเฮ็ดสองเทียนี่ตัวนี้กับตัวนี้ เฮ็ดสองเทีย แล้ววันนี้ก็จังซี่แล้วก็มากดบันทึกนี่ก็แล้วคือจบก็ล่อมึง อ่ะผมก็เฮ็ดไปแล้วล่ะ ได้จังไดก็จังไดก็จังมึงเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะแต่ว่าอย่าลืมกดบันทึกเด้อพี่น้องนี่กดบันทึกนี่อย่าลืม ตัวนี้ก็ติ๊กเด้นี่ติ๊กเป็นสีเขียวพอจะติ๊ก แล้วกดหมายเลขตามที่ว่าเนี่ยผู้ใดอัน บ่เข้าใจกะมึงอัน YouTube หมู่เพิ่นพาเฮ็ดนั่นล่ะกะผมเฮ็ดได้แล้ว ผมก็เลยมาบอกรายละเอียดให้พี่น้องมึงเนาะพี่น้องเนาะ หาจังใดจังหนึ่งกะ ติดตามติดชมเด้อ